ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThaiMyth แหล่งรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และชีวิตจริงที่สร้างแรงบันดาลใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสัมผัสกับเรื่องราวอันเข้มข้นในวัยเด็กของพลตำรวจโท เรวัช กลิ่นเกษร ตำนานตำรวจมือปราบแห่งยุคที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ตั้งแต่วัยเยาว์ ท่ามกลางความหวาดกลัวจากเหตุการณ์โจรปล้นบ้านของครอบครัว ความเจ็บปวดและการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ได้หล่อหลอมให้เขาเติบโตเป็นบุคคลผู้ยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม ไม่เพียงแค่เล่าเรื่องชีวิตส่วนตัว เรายังขยายให้เห็นภาพชีวิตในชนบทไทยยุคนั้น การระบาดของกลุ่มโจรผู้ร้าย และมาตรการเด็ดขาดของรัฐที่ส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงในสังคม ถ้าคุณพร้อมแล้ว มาร่วมเดินทางผ่านเรื่องราวชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยบทเรียนและแรงบันดาลใจ ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาสำคัญของประเทศไทยในอดีต กับบทที่ 1 กำเนิดและความสูญเสียในวัยเยาว์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และเตรียมพบกับตอนต่อไปที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ชีวิตวัยเด็กและความผูกพันในครอบครัว พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร เกิดวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2498 ตามใบแจ้งเกิด หรือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2498 วันที่แม่จดไว้ ในครอบครัวชาวจีนที่เป็นเจ้าของโรงสีในอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ครอบครัวเรวัชมีบทบาทสำคัญในชุมชนชนบทที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตเรียบง่าย ท่าตะโกในยุคนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าขายข้าวและผลิตผลทางการเกษตร โรงสีของครอบครัวจึงเป็นหัวใจของชุมชน นอกจากจะเป็นแหล่งทำกินของชาวบ้านแล้ว ยังเป็นสถานที่รวมตัวของผู้คนที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันอย่างอบอุ่น เรวัชเป็นหลานคนโตของครอบครัว ซึ่งในวัฒนธรรมจีน หลานคนโตมีความสำคัญ และเป็นที่คาดหวังอย่างมาก เขาถูกมองว่าเป็นเสาหลักของรุ่นถัดไป และต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัว รวมถึงการสืบทอดธุรกิจและเกียรติภูมิของตระกูล ด้วยบทบาทนี้ เรวัชจึงได้รับการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดจากคุณตา ซึ่งเขานับถือเสมือนเป็นแบบอย่างของความเข้มแข็งและความยุติธรรม บรรยากาศที่อบอุ่นและความคาดหวังจากครอบครัวทำให้เรวัชเติบโตขึ้นมาพร้อมความมุ่งมั่นที่จะตอบสนองต่อบทบาทที่ได้รับ คุณตาของเขามักเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ และการดำรงชีวิตที่เกี่ยวข้องกับโรงสีและชุมชนให้ฟังอยู่เสมอ ความผูกพันนี้เป็นแรงผลักดันสำคัญที่หล่อหลอมตัวตนของเรวัชตั้งแต่วัยเด็ก บึงบรเพชรและชีวิตในชนบท บ้านของครอบครัวเรวัชตั้งอยู่ติดกับบึงบรเพชรซึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บึงแห่งนี้ไม่เพียงมีความสำคัญในด้านระบบนิเวศ แต่ยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชุมชนที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมายาวนาน ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่รอบบึงเหมาะสำหรับการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงพ่อแม่ของเรวัชที่เป็นชาวนาผู้ขยันขันแข็ง โรงสีของคุณตาก็มีบทบาทสำคัญในกระบวนการผลิตข้าว ตั้งแต่การสีข้าวสำหรับครอบครัวไปจนถึงการจัดส่งออกไปขายในตลาด โรงสีในยุคนั้นถือเป็นธุรกิจสำคัญที่คนจีนในประเทศไทยนิยมทำ เพราะนอกจากจะสร้างรายได้ที่มั่นคงแล้ว ยังเป็นศูนย์กลางของการพบปะและแลกเปลี่ยนข่าวสารในชุมชน คุณตาของเรวัตมักจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในโรงสีและความสำคัญของข้าวที่มีต่อวิถีชีวิตของคนไทยให้หลานชายฟังอยู่เสมอ บึงบรเพชรและโรงสีจึงไม่ใช่แค่เพียงฉากหลังของชีวิตเรวัตในวัยเด็ก แต่เป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้เขาเข้าใจถึงคุณค่าของธรรมชาติ และการทำงานหนักที่เป็นรากฐานของครอบครัวและชุมชน ยุคแห่งความปั่นป่วนและภัยจากโจรผู้ร้าย ช่วงปี 2500 2510 เป็นยุคที่ภาคกลางของไทยเต็มไปด้วยความปั่นป่วนจากกลุ่มโจรและเสือปล้นที่สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน การปล้นสะดมและเก็บค่าคุ้มครองกลายเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ชนบท โจรเหล่านี้มักมีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนที่มีผู้นำ ซึ่งชาวบ้านขนานนามว่าเสือ เช่น เสือใบเสือดำ และเสือฝ้ายที่โด่งดังในยุคนั้น หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นที่จดจำคือกลุ่ม 17 โจรที่ต่อมาใช้ชื่อ เสือใบเป็นตัวแทน พวกเขาได้ก่อเหตุปิดตลาดเทศบาลตำบลท่าเรือ อยุธยา และปล้นในวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม 2508 ความป่าเถื่อนของกลุ่มโจรเหล่านี้ สร้างแรงกดดันให้ชุมชนต้องหาวิธีป้องกันตัวเอง ในขณะที่บางครอบครัวถูกบีบบังคับให้จ่ายส่วยเพื่อความปลอดภัย การใช้ความรุนแรงเพื่อควบคุมพื้นที่เป็นเรื่องปกติในยุคนั้น และกฎหมายก็ยังไม่เข้มแข็งพอที่จะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ชาวบ้านต้องอยู่ในความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่อง กลุ่มโจรเหล่านี้บางครั้งถูกมองว่าเป็นทั้งผู้กดขี่และผู้ปกครองในสายตาของชาวบ้าน การกระทำของพวกเขามีผลกระทบทั้งด้านดีและด้านลบ บางกลุ่มปกป้องพื้นที่จากโจรกลุ่มอื่นที่ร้ายกว่า แต่ส่วนใหญ่กลับสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชน ความไม่มั่นคงนี้ผลักดันให้รัฐต้องใช้มาตรการที่เด็ดขาดมากขึ้นในภายหลัง ในยุคดังกล่าว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจและนายกรัฐมนตรีในเวลาเดียวกัน ได้ใช้มาตรการทางกฎหมายที่รุนแรงเพื่อควบคุมสถานการณ์ หนึ่งในมาตรการที่เป็นที่จดจำคือมาตรา 17 ซึ่งเปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรีสามารถตัดสินโทษขั้นสูงสุดแก่ผู้กระทำผิด โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการศาลทั่วไป มาตรานี้ถูกนำมาใช้บังคับในกรณีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เช่น การจัดการกับกลุ่มโจรในชนบท การบังคับใช้มาตรา 17 เป็นที่ถกเถียงอย่างมาก เนื่องจากช่วยลดปัญหาโจรได้ในระยะสั้น แต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง การสูญเสียที่เปลี่ยนชีวิต ความสงบสุขในชีวิตวัยเด็กของเรวัตต้องจบลงอย่างฉับพลันในช่วงที่เขาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เมื่อวันหนึ่งคุณตา ซึ่งเป็นเจ้าของโรงสีถูกโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาปล้น โดยกลุ่มโจรนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้า พวกเขาคือกลุ่มที่เคยมาเรียกเก็บค่าคุ้มครอง จากโรงสีในพื้นที่อย่างเป็นประจำ แต่คุณตาของเรวัตปฏิเสธการจ่ายเงินให้พวกเขา ด้วยความเชื่อมั่นในความถูกต้องและความยุติธรรม การปฏิเสธนั้นกลับทำให้โรงสีของครอบครัวกลายเป็นเป้าหมายของความโกรธแค้นจากกลุ่มโจร ซึ่งในคืนอันน่าสะพรึงกลัว พวกเขาบุกเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือปล้น และทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงชีวิตของคุณตาที่เลือกจะยืนหยัดปกป้องทรัพย์สินของครอบครัวจนวันสุดท้าย คืนแห่งโศกนาฏกรรมมาถึงพร้อมเสียงหมาหอนในคืนเดือนมืด กลุ่มโจรประมาณ 40 คนย่องเงียบมาถึงโรงสีในความมืด ก่อนจะเผยตัวด้วยการยิงปืนเปิดทาง เสียงปืนดังสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านใกล้เคียง หลังคาบ้านถูกกระหน่ำด้วยกระสุนจนพรุน ขณะที่คนในครอบครัวพยายามหาที่หลบภัยด้วยความตื่นตระหนก คุณตาของเรวัตผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ตัดสินใจเผชิญหน้ากับเหล่าโจร เขาหยิบปืนเก่าขึ้นมา และยืนปักหลักที่หน้าบ้าน ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น จะปกป้องครอบครัวโจรกลุ่มนี้ไม่ได้ปล้นแค่บ้านของคุณตาเรวัตเท่านั้น แต่ยังบุกปล้นบ้านของผู้ใหญ่นอง แก้วเข้ม ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน และไม่ไกลจากโรงสีของครอบครัวเรวัตบ้านทั้งสองหลังตกเป็นเป้าหมายพร้อมกันในค่ำคืนอันน่าสะพรึงกลัวนี้ เหล่าโจรแบ่งกำลังกันไปสร้างความเสียหายทั้งสองที่การยิงปืน และการกระทำอันโหดร้ายทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นต้องหลบซ่อนตัวด้วยความหวาดกลัว บางคนซ่อนตัวอยู่ใต้ถุนบ้าน บางคนวิ่งไปยังป่าทึบเพื่อเอาชีวิตรอด เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างรอยแผลลึกในใจของทุกคนในชุมชน และเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของเด็กชายเรวัตที่ได้เห็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ด้วยตาตัวเอง โจรกลุ่มนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ปืน แต่ยังมาพร้อมกับมีดดาบและคบเพลิง เสียงตะโกนข่มขู่ดังขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พวกมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆ คุณตายิงสวนกลับไป แต่กระสุนที่มีอยู่ไม่เพียงพอจะต้านทานกลุ่มโจรที่มีจำนวนมากกว่า หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด ท่ามกลางควันไฟและเสียงกรีดร้อง คุณตาก็ล้มลงด้วยกระสุนจากโจรที่ไร้ปราณี ทุกสิ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรวัตเด็กชายตัวเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด เขารู้สึกถึงความกลัวที่บีบรัดหัวใจ ขณะเดียวกันก็เกิดความคับแค้นใจที่ไม่มีวันลืม ภารกิจอันหนักอึ้งและการเติบโตเกินวัย หลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่ พ่อแม่ของเรวัตพาครอบครัวย้ายออกจากพื้นที่ไปยังที่ปลอดภัย ทิ้งให้เรวัตซึ่งยังเด็กต้องอาศัยอยู่กับญาติในบ้านเล็กๆ หลังตลาด การเป็นพยานในเหตุการณ์โจรวิสามัญทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มโจรที่เหลืออยู่ พวกมันหมายจะฆ่าเขาเพื่อปิดปาก ส่งผลให้เรวัตต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังตลอดเวลา อาเขยของเรวัตซึ่งเป็นตำรวจประจำที่อำเภอท่าตะโก ได้ประกาศว่า หากตำรวจคนใดสามารถวิสามัญคนร้ายที่ฆ่าคุณตาได้ จะมอบรางวัลให้ถึง 5,000 บาท ซึ่งในยุคนั้นถือเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เพียงพอจะเปลี่ยนชีวิตใครหลายคนได้ แม้ความหวังในความยุติธรรมจะริบหรี่ แต่การประกาศนี้ก็เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความแค้นที่ยังคงคุกรุ่นในใจของทุกคนในครอบครัว หลังจากเหตุการณ์สูญเสียคุณตาเพียงไม่กี่วัน ความคับแค้นและความหวาดกลัวที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเด็กชายเรวัตยังไม่จางหาย กลุ่มโจรที่ก่อเหตุถูกวิสามัญไปแล้วถึง 4 คน แต่สิ่งนี้กลับสร้างความกดดันมากขึ้น เนื่องจากกระบวนการทางกฎหมายยังไม่สามารถดำเนินไปตามปกติ การจัดการกับกลุ่มโจรต้องอาศัยการชี้ตัวผู้ต้องสงสัยโดยตรง ซึ่งผู้ใหญ่ในครอบครัวไม่สามารถทำได้ เพราะความเสี่ยงต่อการถูกลอบทำร้าย อาเขยที่เป็นตำรวจเองก็ไม่อาจทำหน้าที่นี้ได้ เนื่องจากเขายังคงต้องใช้ชีวิตในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง การส่งเด็กชายเรวัตไปชี้ตัวจึงเป็นทางเลือกเดียว เพราะพ่อแม่และครอบครัวของเรวัตได้ย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้ว ทิ้งโรงสีเดิมไว้เบื้องหลัง และพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ปลอดภัยกว่า บทบาทนี้จึงตกมาสู่เรวัตในฐานะเด็กชายที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ และต้องเผชิญกับภาระหน้าที่ที่เกินกว่าเด็กในวัยเดียวกันจะรับไหว ในช่วงประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 7 เรวัตไม่สามารถไปโรงเรียนได้เลย ในช่วงเวลาที่เรวัตต้องใช้ชีวิตหลบซ่อน เพราะถูกโจรหมายหัว บ้านอาของเขาในบ้านหลังตลาด ซึ่งเป็นบ้าน2ชั้น กลายเป็นสถานที่หลบภัยชั่วคราว แต่ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย เขาต้องย้ายไปหลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่เดิมทีสร้างไว้สำหรับคนงาน ไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านหลักได้ เพราะเกรงว่าโจรจะตามมาโจมตีอีก บ้านหลังเล็กนี้ถูกดัดแปลงอย่างเรียบง่าย ด้วยการใช้ไม้และเศษวัสดุสุมกันจนคล้ายหลังคาแบบเอสกิโม และภายในยังขุดดินให้ลึกลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่หลบซ่อน พร้อมปูเสื่อให้สามารถนอนได้อย่างอบอุ่น หากโจรเข้ามา เขายังเตรียมทางหนีไว้ด้วยการขุดรูหนูที่สามารถมุดออกไปได้ ในระหว่างที่ต้องใช้ชีวิตระวังภัย เรวัตได้รับการฝึกฝนเรื่องการใช้อาวุธจากผู้ใหญ่ในครอบครัว เขาถูกพาขึ้นรถจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ โดยมีปืนคาร์บินสะพายหลัง พร้อมด้วยปืนพกขนาด 11 มิลลิเมตร ที่เขาต้องเรียนรู้การใช้งาน ทักษะการยิงปืนเหล่านี้กลายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เขารับมือกับสถานการณ์อันตรายในอนาคต ญาติผู้ใหญ่ได้ฝึกฝนให้เรวัตเรียนรู้การใช้อาวุธ ตั้งแต่ปืนพกจนถึงปืนยาว เพื่อให้เขาสามารถปกป้องตัวเองได้ ทักษะเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้เขารอดพ้นจากอันตรายในช่วงเวลานั้น แต่ยังหล่อหลอมให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่น และพร้อมเผชิญหน้ากับความยากลำบากในอนาคต คำมั่นสัญญาในคืนแห่งความมืดมิด คืนหนึ่งในช่วงเวลาที่ต้องหลบซ่อนตัว เรวัตมองท้องฟ้า และให้คำมั่นในใจว่าเขาจะเติบโตขึ้น เพื่อเป็นคนที่สามารถปกป้องครอบครัวและชุมชนได้ เขาจะไม่ยอมให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับใครอีก ความตั้งใจนี้คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย ซึ่งจะนำเขาไปสู่การเป็นบุคคลสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ตำรวจไทย ในตอนต่อไป เตรียมพบกับชีวิตโลดโผนในช่วงวัยรุ่นของพลตำรวจโท เรวัช กลิ่นเกษรที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการเปลี่ยนแปลง เมื่อครอบครัวต้องเผชิญกับความยากลำบากจากการถูกโจรปล้น พ่อแม่ของเขาจำเป็นต้องทิ้งโรงสีและย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความหวังของครอบครัวดูเหมือนจะถูกท้าทายอยู่ตลอดเวลา และชีวิตในโรงเรียนของเรวัชก็ไม่ราบรื่นนัก เพราะไม่ว่าเขาจะย้ายไปเรียนที่ไหนก็มักมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอ จนถึงขั้นโดนไล่ออกจากโรงเรียนหลายครั้ง ชีวิตวัยรุ่นของเขาจะพลิกผันอย่างไร และอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ได้ อย่าลืมกดติดตามและร่วมเดินทางผ่านเรื่องราวที่เข้มข้นนี้ไปกับช่องThaiMyth แล้วพบกันในตอนต่อไป